เรื่องราวของกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ณเวลานี้นะครับว่าจะเป็นเอริกเทนฮากคุมทีมต่อ หรือจะเปลี่ยนโค้ชนะครับตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางโทมัสทูเคิลนะครับก็จะไม่มาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนแล้วนะครับนี่คือรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีรายงานข่าวจากทางคริสเตียนฟ็อกนะครับนักข่าวของบิลนะครับก็มีการเขียนข่าวบอกว่าตอนนี้นะครับตัวแทนของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับได้มีการเข้าพูดคุยกับโทมัสทูเคิลนะครับในเรื่องที่จะดึงมาเป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับก็มีการประโคมข่าวกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานักข่าวอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ก็มีการรายงานข่าวนี้นะครับบอกว่าตอนนี้นะครับทางโทมัสทูเคิลก็บอกทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าเขาจะไม่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเนื่องจากตอนนี้ขอพักงานก่อนครับยังไม่พร้อมที่จะรับงานใดๆทั้งสิ้นแหละครับ สำหรับตอนนี้นะครับในทำเนียบนะครับตัวเต็งที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเต็งหนึ่งนี่คือแกเรตเซาเกตนะครับกุนซือของทีมชาติอังกฤษที่ตอนนี้มีภารกิจคุมทีมชาติอังกฤษในยูโร 2024 นะครับส่วนเต็ง2ครับเป็นทางมาริซิโอโปเชตติโน่นะครับเต็ง3ครับโรเบโตเดอแซบี้และเต็ง4ก็คือทางโทมัสทูเคิลคนนี้นี่แหละครับ แน่นอนแล้วครับจากข่าวของโรมาโน่ที่ออกมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าก็คงจะยากแล้วละครับในกรณีของทางโทมัสทูเคิลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจ้าตัวเองก็คงจะไม่พร้อมจริงๆแล้วครับในการรับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและถ้าเกิดหากเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างทางโทมัสทูเคิลและก็ทางเอริกเทนฮากในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอริกเทนฮากนี่ถือว่าผลงานนี่เหนือกว่านะครับถึงแม้รูปเกมในสนามของเอริกเทนฮากอาจจะดูไม่สวยงามก็จริงนะครับแต่ทางโทมัสทูเคิลนะครับในเรื่องของการคุมทีมบาเยิร์นในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับลองนึกภาพดูครับโอ้โหมีนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนเลอรอยซาเน่จามามูเซียล่าโจชัวคิมมิดเลออนโกเรสกาเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับแต่ปรากฏว่าไม่สามารถพาบาเยิร์นคว้าแชมป์ได้เลยแม้แต่รายการเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจบฤดูกาลด้วยการคว้าอันดับที่ 3 ด้วยนะครับก็นับว่าเป็นผลงานที่ย่ำแย่มากๆครับสำหรับทางโทมัสทูเคิลนะครับส่วนเอริกเทนฮากเองครับถึงแม้ว่าผลงานในสนามอาจจะเล่นก็ไม่ได้เป็นทรงสวยงามครับแต่อย่างน้อยๆมันก็มีแชมป์เอฟเอคัพให้พอชื่นใจอยู่บ้างนะครับคือถ้าเกิดถามผมนะครับว่าถ้าให้เลือกโทมัสทูเคิลหรือในบรรดาตัวเต็งกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ครับอย่างแกเรตเซาเกตซึ่งมีโปรแกรมคุมทีมชาติอังกฤษกว่าจะมาก็โน่นเลยนะครับเดือนกรกฎานะครับทีมอื่นเขาตั้งไข่ซื้อตัวเตรียมทีมกันไปหมดแล้วนะครับ ทางมอริเซียโปเชตติโน่ก็กับเชลซีฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับรวมไปถึง โรเบโตเดอแซบี้ก็คุมเพียงแค่ทีมอย่างไบรตันนะครับ ก็นั่นหมายความว่าถ้าในบรรดาตัวเต็งที่มีอยู่ณเวลานี้นะครับถามผม ผมว่าใช้เอริกเทนฮากก็น่าจะโอเคกว่านะก็ถือว่าเขามีประสบการณ์คุมทีมมา2ปีแล้วผมว่าปีนี้ก็อาจจะลองวัดดวงอีกสักปีหนึ่งอาจจะครึ่งฤดูกาลก็ได้ถ้าเกิดครึ่งฤดูกาลผลงานไม่ดีก็ค่อยปลดก็ค่อยว่านไปอีกทีนึงนะครับแต่ว่าการที่เขาพาทีมล้มทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้ในฟุตบอล FA คัพนะครับมันก็เป็นผลงานที่ผมว่ามันก็แฟร์ดีนะกับการให้เขาคุมทีมต่อนะครับก็ตัดโทมัสทูเคิลออกไปได้อีกหนึ่งคนนะครับในการเป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคิดว่ายังคงเป็นเอริกเทนฮากเหมือนเดิมดีกว่าไหมหรือว่าควรจะเปลี่ยนกุนซือครับเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ดีๆไว้ขับสักคันหนึ่งครับแนะนำนี่เลยครับ Suzuki ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษที่ชื่อว่า Suzuki Easy Drive นะครับเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆนะครับผ่อนสบายๆในสไตล์ของคุณครับเลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่านะครับดอกเบี้ย 0% หรือขับฟรี 90 วันหรือเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนก็ได้นะครับมี 3 ออปชั่นให้คุณเลือกนะครับก็โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ครับก็ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่ www.suzuki.co.th ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ